วันนี้ทางบริษัท Ford เอกสารกรุ๊ปนะครับได้นำ Ford Ranger XL Plus Sport สองจุดสอง ลิตร มาให้พี่บุญได้ทดลองใช้นะครับ อยากจะถามพี่บุญว่าสมรรถนะในการขับขี่ตั้งแต่ขับออกมาจากบ้านจนถึงเป้าหมายเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จากการที่ทดลองขับมานะจากโคราชมาถึงจุดหมายปลายทางนะครับ
ครับ
ตัวพี่เองเนี่ยไม่เคยขับเกียร์ธรรมดาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว แต่ว่าไม่เกิดปัญหาอะไรเลย
<laughs>
แล้วก็อัตราเร่งค่อนข้างดีนะครับ
อ่า
ขับง่ายขับง่าย
ครับ
ขึ้นเขาลงเขานะแถมมีน้ำหนักเรือพ่วงท้ายมาด้วยไม่มีอาการอืด
ครับ ตัวนี้หน้าจออยู่จอ touch screen ที่พี่บูลเห็นมาใช่ไหมครับมันสามารถต่อกับอุปกรณ์มือถือของเราพวก
ครับ
Android Auto หรือว่า Apple CarPlay เนี่ยมันสามารถ sync ขึ้นไปบนหน้าจอที่เราเปิด Navigator มากัน ตัวนี้มันจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรนะครับ เป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า การลากจูงมันก็จะดีกว่าพวกเครื่องยนต์ที่ไม่มีเทอร์โบนะครับ เรื่องระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยมันก็จะให้พวก เอ บี เอส อี บี ดี ระบบความปลอดภัยของมันนะครับ แล้วก็จะมีถุงลมคู่หน้า ส่วนตัวพวงมาลัยที่พี่บูลบอกว่ามันขับสบายขับดีๆเนี่ยมันจะเป็นพวงมาลัย power แบบไฟฟ้าขับสบาย แล้วก็ตัวนี้มันสามารถลากจูงน้ำหนักได้ถึง สาม ตัน
อ๋อ
เรือพี่บูลเนี่ยไม่ถึง สาม ตันลากสบายแน่ๆ
ไม่ถึงไม่ถึงอันนี้ไม่ถึงตัน
ครับผม แล้วก็บรรทุกได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตัน
โอ้สุดยอด
ครับบรรทุกได้เยอะสามารถลุยน้ำลึกได้ถึง แปดสิบเซนติเมตรเรือลุยน้ำน้ำทงน้ำท่วมเนี่ยมันจะลุยได้สบายเลย
กันชนลากเรือตัวนี้เป็นออปชั่นที่ติดรถมาให้หรือเป็นออปชั่นเสริมครับ
ครับ เป็นออปชั่นเสริมครับต้องไปติดตั้งต่างหากเพราะเนื่องจากว่าตัวกันชนที่ติดกับตัวรถมาน่ะมันไม่สามารถลากจูงได้ครับตัวนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางร้านเซตอัพโคราชนะครับที่ให้เรายืมมาใช้งาน
อ๋อ แล้วราคาค่าตัวน้องคันนี้เท่าไหร่ครับน้องบอย
ตัวนี้อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน ครับส่วนเรื่องโปรโมชั่นอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวไปคุยกันที่โชว์รูมได้โชว์รูมของ Ford เอกสารครบทุกสาขาเลยครับ
โอ้ยออปชั่นดีขนาดนี้สงสัยพี่ต้องไปจองสักคันแล้วละมั้งเนี่ย
ได้เลยเลยพี่ยินดีต้อนรับครับเดี๋ยวไปเจอกันที่โชว์รูมครับ
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แซบในซอยโคราชมาแล้วครับผมวันนี้ครับเดินทางไกลจากโคราชครับมาแม่น้ำใหญ่ๆนะพอดีมากับน้องบอยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
หลังจากที่ดูคลิปพี่ตกปลาบ่อยๆนะเห็นเจอปลากดใหญ่ๆอยากลองใช่ไหม
ใช่ใช่ อยากลองอยากลอง
อยากลองจัดให้เลยวันนี้รับรองจะพาน้องบอยให้มาสัมผัสปลากดแม่น้ำให้ได้นะ
ครับผม อ่า
คลิปนี้ครับได้เจอปลากดใหญ่ไซส์เกือบสองโลแล้วแล้วก็จำนวนปลารวมเยอะมากนะครับเกินความคาดหมายที่ผมคาดเอาไว้นะครับแล้วความรู้สึกของการตกปลากดครั้งแรกของน้องบอยเป็นยังไงบ้าง
ก็ประทับใจครับวันนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จเพราะว่า
โดนโดนโดนปลาใหญ่ด้วย
อ่าโดนปลาใหญ่ด้วย
เฮ้ยเดินไม่ดีเดี๋ยวเข้าต่อโอ้สายสวยสายสวยใหญ่ไหมใหญ่ว่ะยกเลยยกเลยยกเลยยกแรงๆ อุ้ย
มาแล้
กำลังดีกำลังดี
ว มาแล้วครับปลากดแม่น้ำตัวแรกในชีวิตของผมครับนี่สายใหญ่ด้วยสวย
เนี่ยตึงมือไหมตึงมือไหม
ตึงมือมาก
ปลาอะไรครับเนี่ยผมมาตกปลากดนะครับ
อุ้ยปลากินหูโดนโดน มือสาวก่อนนี้เอามือสาวนี่ก่อน น้องบอยโดนโอ้โหไซ
โอ้โห
บัลเลอร์ครับ บัลลัม โอ้ดูตัว โอ
โอ้นึก้เมนูไว้รอแล้วเนี่ย
ปลาเขาทอดน้ำปลากับต้มปลากดหน่อไม้ดองน้องบอยกินแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็อร่อยทั้งสองเมนูครับสำหรับปลาขาวทอดน้ำปลาเนี่ยก็เพิ่งเคยกิน
เพิ่งเคยกินครั้งแรก
อ่าเพิ่งเคยกินแต่ว่าปลากดเนี่ยก็กินแต่ว่าไม่อร่อยเหมือนที่เรามากินที่นี่
เพราะหนึ่งเพราะว่าที่นี่เราตกเองมันสดเราขึ้นมาแล้วมาทำเลยมันยิ่งสด
ครับ ใช่ อ่า
ความรู้สึกมันก็ส่งผลให้ให้ว่ามันยิ่งอร่อยมากขึ้นกับกินท่ามกลางบรรยากาศริมแม่น้ำแบบนี้
ใช่ใช่ ครับผม
ใช่ไหมโอ้โหนี่อย่างนี้เลยเนี่ยดูดิเยอะเยอะหน่อยเยอะเยอะโอ้โหดิราดน้ำด้วยครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่นี่นี่
ตักก่อน เป็นตัวเป็นตัว อืม
ปลาเขา ปลาเขาปลาเขาเขาทอดน้ำปลา ทีเนี้ย
อืมแซ่บแซ่บ
ราดราดน้ำปลาด้วยนะแบบทอดทอดราดน้ำปลาเหมือนเหมือนกระพงนะ
อือหือ
อร่อยมาก อืมแซ่บเลย
อืม
ปรากฏนะฮะเวลากินปรากฏนะหัวนะฮะแนะนำเลยนะ
ดูดเลย
ชอบดูดสายนี้ชอบดูดชอบดูด
สายดูดสายดูด